เอยโยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะฮะ อยู่ผมซินฮะ จากช่อง MAOKUMA Channel นะครับ เราอยู่กันในเทศกาล Egg Hunt 2020 ฮะ ก็เป็นเทศกาลในการตามล่าไข่นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map Shark Bite ฮะ เป็นไข่ใบที่ 10 กันแล้วนะครับ ซึ่งไข่ Shark Bite ปีที่แล้วก็สวยมากๆ ปีนี้สวยกว่าเดิมอีกนะครับนะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในตัวเกมครับผมวิธีการทำง่ายมากๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ไปดูวิธีการทำกันได้เลยครับผม ลุย สำหรับ Shark Bite นะครับ quest ง่ายๆนิดเดียวก็คือการตามล่ากุญแจมาเพื่อปลดล็อกเอาไข่นั่นเองนะครับนะอย่างแรกเลยเราต้องเล่นเป็น คนเอาตัวรอดนะครับหรือว่าคนขี่เรือนั่นเองนะครับส่วนวิธีการจะได้กุญแจเนี่ยนะครับมันจะติดอยู่ที่เจ้าฉลามนะฮะฉลามมันจะลากกุญแจอยู่เรื่อยๆเลยนะครับให้เรา ว่ายไปเอาหรือว่าไปชนก็ได้นะครับกุญแจอันนั้นนะก็จะได้ทันทีเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนี่ฮะอันนี้ผมเล่นกับน้องทีมงานนะครับมันเลยง่ายหน่อยนะใครเล่นเดี๋ยวเซิร์ฟปกติเนี่ยก็ต้องระวังกันหน่อย สังเกตดูดีๆฮะที่หางของมันนะครับจะมีเป็นกุญแจอยู่นะครับนะให้เราว่ายไปเอาได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองว่ายไปดูแล้วกันนะครับนี่ฮะตอนนี้นี่มันจะมีกุญแจอยู่นะครับให้เรา ว่ายไปเอาครับผมเรียบร้อยแค่นี้เองแล้วก็ยิงนะครับไอ้เจ้า ฉลามให้ตายก็จบเท่านั้นนะครับแล้วก็ไปเปิดนะครับเอาไข่ได้เลยนะฮะ ครั้งนี้เนี่ยผมฟุกนะฮะได้เล่นนะครับได้ยิงฉลาม2ตัวด้วยกันนะครับ หาย ฉลาม ผมก็ต้องนี่ฮะ <laughs> ไปยิงฉลามอีกตัวหนึ่งนะฮะอยู่คนเดียวด้วยโอ้โหยิงยากมากนะครับผมไม่ค่อยได้เล่นแบบแนวแบบนี้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งนะครับถ้าหากว่ามีฉลาม2ตัวก็เท่ากับว่าเราเนี่ยนะครับ2คนก็จะได้ไข่ไปเลยนะครับแต่นี่ผมมาคนเดียวเนาะก็เลยได้คนเดียวนะครับ โอเครอจนกว่าเวลาจะหมดฮะยิง ฉลามก็ไม่ตายสักทีนะครับ โอเคนะครับเวลาหมดก็เราจะวาร์ปไปหน้าล็อบบี้นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เราเอากุญแจนะครับไปเปิดตรงนี้เลยนะครับนี่ฮะมันจะเปิดฝาแล้วก็ลงไปนะครับเพื่อเอาไข่ได้เลยเรียบร้อยแค่นี้เองนะครับง่ายนิดเดียวเองเป็นไงล่ะ